สวัสดีครับผมนะจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับวันนี้อยู่กับ Ford Everest นะครับเป็นสีขาวเกียร์ออโต้ 2.5 ดีเซล 2.5 ดีเซลนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้อีกปีเนี่ยถือว่าปีใหม่เลย นะปี 2013 ล้อแม็กก็ขอบสเปคเดิมแบบนี้เลยรถ 7 ที่นั่ง ก็ได้สีขาวด้วยโอเคเราไปดูไฟหน้ากันดีไฟหน้านะฮะ ไม่มีแตกหักไม่มีอะไรไปตายอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ผมจะจัดให้ใสกว่านี้ นะครับแล้วก็กระจังหน้าก็เหมือนกันกระจังหน้านี้สวยเลยไม่มีแตกหักโลโก้อะไรเนี่ยอยู่ครบเป็นของเดิมไม่ได้ซื้อของใหม่มาติดนะแล้วเป็นของแท้จากโรงงานเลยต้องแบบนี้แล้วก็ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะไฟด้านนี้ไม่มีอะไรตายอยู่ด้านในไม่มีแตกหักขัดอย่างเดียวใสกิ้งมาดูที่ไฟสปอตไลท์ไฟสปอตไลท์เนี่ย เบ้าตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยแล้วไฟก็ยังอยู่ใสมากอันนี้ของเดิมจากโรงงานลูกค้าแทบจะไม่ได้เปิดใช้เลยลูกค้าเก่าเนี่ยแล้วก็ซี่ตรงนี้ก็ยังอยู่พลาสติกสีดำยังอยู่ครบ มาดูที่โป่งกันบ้างโป่งนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลย โป่งไม่มีรอยขีดข่วนทรงยังสวยอยู่ก็คือถ้าเกิดสมมติโป่งโดนชนมาเนี่ย ไม่ซื้อใหม่ถ้าเกิดซ่อมก็ไม่สวยเหมือนเดิมหรอกมันก็จะมีรอยบูบี้ นะฮะก็คือไม่สามารถทำให้สวยเหมือนเดิมได้นะฮะตรงนี้ไม่มีแตกหักโลโก้ไม่มีลอก ล้อแม็กของเดิมนะฮะ แล้วก็บันได ยังอยู่ครบนะใช้งานได้ปกติ แล้วก็แหลกหลังคามีทั้งหมดเลยรอบคันแหลกหลังคายังมีครบนะฮะ ใส่ของใส่จักรยานใส่อะไรได้หมดเลย สำหรับคันนี้ถือว่าคุ้มมากเป็นรถ7ที่นั่งที่หลายๆคนใฝ่ฝันในตอนเด็กๆนะฮะซึ่งสำหรับใครที่สามารถเอื้อมถึงแล้วตอนนี้รีบมาเลยราคาไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจะดูให้เอง ประตูเปิดใช้งานได้ปกติ อันนี้ฝาถังน้ำมันนะครับอันนี้ใส่ยางอะไหล่นะต้องเป็นรูปภูเขา EVEREST แบบนี้นะฮะต้องเป็นรูปภูเขาอย่างนี้ถ้าเป็นรูปทะเลหรือรูปอย่างอื่นไม่ใช่แล้วคุณโดนหลอกแล้วข้างในก็คือใส่ยางอะไหล่ หรือบางคนจะไปใส่อย่างอื่นก็ได้ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรเรื่องของคุณมันเป็นรถของคุณนะครับโลโก้นี้เดิมๆเลยติดมากับรถอย่างนี้ โครเมียมตรงนี้ยังไม่ลอกนะฮะ สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบนะ ตัว limited อะไรอย่างนี้อยู่ครบนะฮะ แล้วก็ ไฟด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับไม่มีแตกหักแถมยังใสอีก ใสจนลืมไปว่าเคยมีไฟอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็มีกล้องหลังให้แล้วนะสำหรับคันนี้ โอเค ไฟท้าย ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุใหม่กว่าไฟหน้าอีกไม่ต้องขัดแล้วกระจกนี้ของเดิมรอบคันฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้ว โป่งสวยรถทรงสวยมากโป่ง ดูดี แต่ว่าตรงนี้อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะขัดออกนะครับเป็นรอยเปื้อนนะสามารถใช้ยาเงาขัดออกได้กาบเกิบอะไรเนี่ยยังอยู่ครบมันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้กาบต้องเป็นทรงอย่างนี้โป่งตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วนสวย นะครับ accessory ตรงนี้ยังอยู่นะฮะ โอเคสำหรับภายนอกก็ประมาณนี้ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยช่วงล่างนิ่มสบายนะครับไม่ได้กระด้างไม่ได้ รีบผลิตมาเพื่อขาย นะฮะคันนี้ค่อยๆผลิตมาอย่างประณีตนะฮะ แล้วก็เกียร์เครื่องดีนะครับเกียร์เครื่องดีปกตินะยังไงผมก็ต้องจัดการให้อยู่แล้วคุณมีหน้าที่แค่มาลองขับแล้วบอกว่าเอ้ยชอบไหมช่วงล่างแบบนี้ไม่ชอบก็เปลี่ยน ให้มันเป็นสไตล์ของคุณเองนะครับโอเคต่อไปไปดูภายในกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยอันนี้เป็นพรมของ EVEREST เลยนะฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับอย่าไปถอดทิ้งหรือเอาของแปลกๆเพี้ยนๆมาใส่กันนะครับอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดโอเคต่อไปไปดูเบาะกัน เบาะเป็นเบาะหนังของเขานะครับสีออกครีมๆไม่มีฉีกขาดเลย โอเคต่อไปไปดูแผงประตูกัน แผงประตูเนี่ยเห็นลายไม้ไหมลายไม้ยังไม่มีฉีกขาดเลย นะครับลำโพงไม่มีทะลุผ้าด้านในยังอยู่ กระจกอะไรอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีเปลี่ยนไปนะโทษนะจะมีตรงนี้หน่อย นะครับที่มีรอยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เองนะจะมีรอยแบบรอยใช้งานนะแต่เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ โอเคต่อไปมาดูคอนโซลหน้ากัน ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักมีแอร์แบ็กด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วน นะครับรอยขีดข่วนอะไรไม่มีแตกหักแล้วเอากาวมาหยอดไว้แล้วก็เอามาม่าโรยแล้วก็ปัดปัดปัดแล้วพ่นสีทับไม่มีอะไรแบบนั้นนะฮะใครอยากรู้ว่าทำอย่างนั้นได้ยังไงก็ไป search ใน YouTube กันเอานะครับ โอเคต่อไปมาดูตรงนี้กันนะฮะ ตรงนี้อาจจะมีรอยเป็นรอยนิดหน่อยนะฮะการใช้งานนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยเขาเปลี่ยนมาแล้วอันนี้บอกแล้วว่ามีกล้องหลังให้แล้วนะฮะ เกลียวอะไรเนี่ยยังหมุนได้แบบว่ายังมีความหนืดอยู่ข้างในนะฮะก็คือ ไม่มีหักใช้งานได้ปกติเลยนะฮะโซนแอร์ ตรงนี้ก็ที่กักไม่ให้อากาศเข้ามาด้านในนะครับก็ยังใช้งานได้แล้วก็ตรงนี้ก็ยังอยู่นะฮะโอเค ที่เขี่ยบุหรี่หายไปนะครับที่เขี่ยบุหรี่หายไป หัวเกียร์ สภาพดีมากอย่างกับรถป้ายแดงเลยนะครับโซนตรงนี้พลาสติกสวยเลยยิ่งโดยเฉพาะตรงนี้ตัวอักษรแล้วก็ พลาสติกตรงนี้สวยมากนะครับไม่มีแตกหักไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับมาดูลิ้นชักกันบ้าง ลิ้นชักก็ดูใหม่นะฮะดูใหม่ใส่ของได้นะครับไม่มีหักนะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ นะครับไม่มีแตกหักไม่มีแตกหักกระจกบังแดดอะไรสภาพใหม่กริบเลยนะฮะ ผมอัญเชิญขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็นี่ ที่ใส่แว่นนะฮะ ยังอยู่ครบนะครับที่ใส่แว่น โอเคต่อไปก็มาที่ พวงมาลัย ไหนๆก็อยู่ด้านนี้แล้วพวงมาลัยหนังสภาพดีมากนะฮะอันนี้เนี่ยยังเป็นของเดิมติดกับพวงมาลัยเขาอยู่เลยไม่เคยถูกถอดออกคือไม่ได้เปลี่ยนใหม่เป็นของเดิมติดมาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกฟรีฟังก์ชันอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะค่อยให้ดูทีหลังจะให้ดูไมค์ก่อนแล้วกันไมค์เนี่ย159765 159,765เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันบ้าง สภาพด้านหลังนะก็ตามเหมือนเดิมพรมก็จะประมาณนี้นะฮะ พรมก็เป็นพรมเดิมๆของเขาตรงนี้ยังไม่ห้อยนะที่ใส่แก้วน้ำยังอยู่ครบ นะครับที่ใส่แก้วน้ำยังอยู่ครบมีแอร์หลังอยู่นะฮะ ไฟติดหมด นะครับก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์ส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าแถวที่3ก็มีก็คือคันนี้มีแอร์3แถวเลย แอร์3เบาะ3มาที่เบาะกันดีกว่า เบาะข้างหลังเนี่ยจะดูดี ดูสะอาดคือมีคนนั่งแหละแต่เขานั่งแบบรักษานะฮะไม่มีขาดเอาไปใช้งานได้ทันที นะสำหรับคันนี้แล้วก็ ตรงเนี่ยตรงพลาสติกตรงนี้นะครับ ไม่มีแตกหักอาจจะมีริ้วรอยโดนเหยียบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือมีนิดเดียวนะไม่เยอะแผงประตูลายไม้ยังอยู่ครบ กระจกไฟฟ้าปุ่มกระจกไฟฟ้ายังอยู่ ตรงเนี้ยที่ลอกอ่ะอันนี้ไม่ลอกเลย หนังตรงนี้ยังสวยอยู่นะรถคนเขาใช้รักษาไง แล้วก็ลำโพงอะไรไม่มีแตกหักนะ มือจับประตู อะไรเงี้ยอยู่ที่เปิดประตูอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งก็เหมือนเดิมนะเบาะปรับได้ปรับให้คุณนอนได้ปรับใส่ของได้ใครที่ขนพวกเตาบาร์บีคิวขน อาหารขนอะไรต่างๆเนี่ยชอบไปทำกางเต็นท์กันเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับมาเอาไปเลยนะยิ่งใครเป็นสายแบบว่าเฮ้ยเพิ่งเป็นวัยแบบว่า30ต้นๆหรือว่า20กว่าๆเนี้ย นะอยากได้รถสไตล์นี้นะครับคุณมาเลยเดี๋ยวผมดูราคาให้เองนะฮะแต่ถ้าภาพเนี้ยเหมือนจะไม่มีคนนั่งเลยนะเบาะด้านหลังนะครับแทบจะไม่มีคนนั่งนะฮะพรมเดิมๆก็ยังอยู่นะแบบนี้ โอเคผมลองนั่งให้ดูก่อนแล้วกันนะคุณก็ตัดสินใจเอาแล้วกันมันจะนั่งประมาณนี้ นะครับคุณจะนั่งประมาณนี้ แล้วก็กับเพื่อนคุณอีกคนนึงจะนั่งอยู่อย่างนี้ผมก็น้ำหนัก70สูงประมาณ167นะฮะก็ดูเอาแล้วกัน แอร์อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็คือ ยิงเข้าหน้าคุณ คุณบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนขี้ร้อน มันจบแล้วปัญหา คืออย่างเงี้ย คือเขาแก้ปัญหาให้คุณแล้ว คุณอยากได้รถ7ที่นั่ง เราก็มีให้ คุณอยากได้รถ7ที่นั่งที่มีแอร์ถึงแถวที่3ผมก็มีให้อีก นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงต่อแหละกับคุณ นะครับ แล้วที่สำคัญใครบอกว่าเฮ้ยผมชอบแวะอเมซอนแวะสตาร์บัคมีที่วางแก้วกาแฟให้ตรงนี้นะครับ นะแล้วที่สำคัญเนี่ยในรูเนี่ยก็ไม่มีคราบน้ำสกปรกเลยสักนิดเดียว นะครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างคือมีกระจกให้แถวที่3ดูชมวิว นั่งคิดถึงชีวิต ในวัยทำงาน หรือว่าบางคนอาจจะเกษียณแล้วก็นั่งถึงชีวิตวัยหนุ่มว่าเฮ้ยกูทำอะไรผิดพลาดไว้บ้างวะในชีวิตทำอะไรไม่ดีกับใครไว้บ้างวะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีคนขับรถให้คุณ หรือคุณแม่งโชคดีสุดๆ คุณได้นั่งคนเดียวใช่ปะ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้เราดูหน่อยเนี่ยคือเวลาผมกลับสุรินทร์กับพ่อแม่ผมจะชอบนั่งเบาะหลังสุดแล้วนอนอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่อะแต่มันรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวในชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ปรับอย่างนี้จะทำให้ใส่ของได้เยอะขึ้นข้างหลัง ใส่ของข้างหลังตรงนี้ได้เยอะขึ้นเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ถ้าเกิดใครจะมาปรับอย่างนี้ อันนี้ก็ปรับด้านหลังได้ ประมาณนี้นะก็คือสำหรับใครที่ขนของเยอะก็ปรับไป นะด้านหลังก็จะกว้างขึ้นนะครับที่จริงถ้าเกิดสมมุติเราเอาเก้าอี้ลงมาก็นั่งได้อีกใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่งได้อีกเยอะเลย พลาสติกสีดำตรงนี้ไม่มีแตกหักอันนี้เป็นโค้งเว้าของเขา จะมีริ้วรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวล็อกตรงเนี้ยพวกล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันยังเป็น step ของเขาอยู่เลยมันจะไม่เปิดรูดมาเลยมันจะค่อยๆเปิดทีละ step ทีละ step ไป นะแล้วก็ ตาข่ายของเดิมของเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ มือจับประตูอะไรไม่มีแตกหัก แล้วก็รอยขนแมวต่างๆไม่มีเลยอาจจะมีรอย ตรงเนี้ยรอยดำๆแค่นี้เดี๋ยวเก็บงานความสะอาดให้นะครับ ด้านนี้ก็ ใส่ที่ฉีดน้ำฝน พรมอันนี้ก็เป็นพรมเดิมแต่ว่าต้องเก็บความสะอาดก่อน ต้องเก็บความสะอาดนะฮะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกันเลย สำหรับใครไปกัน4คนก็อย่างนี้นะ เอาเบาะขึ้นมานะเดี๋ยวจะใส่ของได้เยอะขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูเบาะฝั่งนี้กันบ้าง สะอาดไม่มีขาดดูดีกว่าฝั่งนู้นอีกคนนั่งน้อยกว่า โอเคครับ แล้วก็แผงประตูนะฮะ พลาสติกอะไรตรงนี้ไม่มีแตกหักแล้วก็ยังดำเมี่ยมอยู่ ลายไม้เนี่ย ลายไม้ใช้ได้เลยไม่มีลอกเลยไม่มีถอดแกะมาใหม่ ไอ้ตรงเนี้ยเหมือนกันไม่มีรอยขนแมวไม่มีรอยถลอกเลย แล้วก็กระจกไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับกระจกไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีหัก พวกโซนด้านล่างนี่สวยเลยรอยขนแมวไม่มีเลยลำโพงไม่มีแตกหัก แล้วก็ตรงนี้พลาสติกด้านนี้สวยมากๆไม่มีรอยขนแมวไม่มีหักด้วย โอเคครับ ไอ้พวงมาลัยเห็นกันแล้วใช่ไหม ก็คือชัดเจนแล้วไม่มีขาด ช่องแอร์ ไม่มีแตกหักนะช่องแอร์ไม่มีแตกหัก แล้วก็พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆอยู่ครบไม่มีแตกหักแล้วก็ตัวอักษรไม่จางไม่เลือนลางไม่หลุดไปอ่ะด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกเปิดห้องเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้รอยขนแมวก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ โอเคต่อไปไปดูแผงประตูกันบ้างแผงประตูเนี่ย ปุ่มกระจกไฟฟ้าลายไม้นะครับสภาพดีแล้วก็ตรงสีดำๆเนี่ยไม่มีถลอกเลยนะครับสีดำๆเนี่ย ยังดำอยู่ดำโรงงานดำแบบนี้เลย ส่วนพวกโซนด้านล่างเนี่ยสีครีมเนี่ยรอยขนแมวไม่มีเลยลำโพงไม่มีแตกหัก นะครับจะมีแค่ตรงเนี้ยที่ดูกรอบๆอ่ะตรงใกล้ๆนั่นอ่ะ ตรงเนี้ยจะมีสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะแต่งให้เองนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า โอเคสภาพห้องเครื่องนะครับก็พลาสติกสีดำ นะครับแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเก็บงานให้สะอาดกว่านี้ยังไม่เคยลงน้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้ก็ไม่เคยลง รอยอาร์คอยู่ครบ อยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถ7ที่นั่งไปใช้ นะครับอยากได้รถครอบครัวอยากยุบรถจาก3คันเนี่ยเหลือคันเดียวก็ลองดูคันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วกันสำหรับยุคแบบนี้นะครับนั่งได้7คน เข้าเมืองได้ไปต่างจังหวัดได้นะลุยได้เป็นเกียร์ออโต้ให้ภรรยาขับได้หรือว่าให้ลูกขับได้เวลาที่คุณเหนื่อยจากการทำงานนะครับสายแคมป์นะครับคนไหนกำลังมองหาก็มาดูกัน เรามี W Smart ให้1ปีเต็มๆไปหาคุณถึงแคมป์ที่คุณอยู่ได้เลยขอให้คุณโทรให้ติดแค่นั้นนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ จนกว่าคุณจะขายรถให้คนอื่น ราคาก็อยู่ที่ 387,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 กว่าบาทแล้วแต่คุณจะเลือกเลยสนใจก็โทรมาเลยนะครับ 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 ครับ 081-314-2568 K มรรัตน์ครับ LINE ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้วยครับ แล้วก็ Facebook ดีเป็นวรรคพนรัตน์นะครับ ก็มาลองรถได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT สำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้คุณก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่า ไฟแนนซ์เนี่ยให้ยอดได้สูงมากแล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครเด็กเครดิตดีมาเอาฟรีดาวน์ไปเลย นะครับค่าจัดไฟแนนซ์ไม่มีนะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายอย่างที่บอกไปใครมีรถอยากจะแลกก็เอามานะวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ